สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Note Along วันนี้จะมาไม่เชิงรีวิว แต่จะมาทดสอบให้ดูว่าถ้า notebook เราร้อนเนี่ย เราใช้วิธีอะไรที่มันจะลดอุณหภูมิ notebook ได้ดีและประหยัด
To see how y'all dig this here.
เราจะใช้ test กับเครื่อง asus zephyrus G14 ซึ่งมันจะเป็นเครื่องเล็ก และก็สเปคค่อนข้างแรง แต่ว่าพอมันได้ความเล็กมาปุ๊บ ความร้อนมันก็จะสูงมาก ตอนนี้เปิดเครื่องไว้เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย ความร้อนของ CPU อยู่ที่ 46 องศา เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องก่อน เผื่อบางคนยังไม่รู้จัก อันนี้นะครับ เป็น asus zephyrus G14 เป็น ตัวที่เป็นสีขาว เครื่องจะ เบาๆประมาณ 1.6 กิโลครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือข้อเสียของมันคือเรื่องการระบายความร้อน ตอนนี้ผมอยู่ในห้องที่ไม่ได้เปิดแอร์แล้วก็ไม่ได้เปิดพัดลมด้วย อุณหภูมิข้างนอกประมาณ 30 กว่าๆ ก็ อุณหภูมิที่ตัวเครื่องตอนนี้นะครับ เดี๋ยว เอาไว้เปรียบเทียบให้ดู อุณหภูมิที่ตัวเครื่อง CPU 56 องศาขึ้นขึ้นลงลงนะ แล้วก็ GPU อยู่ที่ 48 องศานะครับ สิ่งที่จะ test ก็คือ ตอนนี้อุณหภูมิมันถือว่ามันยังไม่ได้สูงมาก เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง run อะไรให้มันใช้ CPU กับ GPU เยอะๆ ก็เดี๋ยวผมจะลอง render วิดีโอไฟล์ดูนะครับ ก็ตอนนี้ผม เปิด Adobe ขึ้นมา แต่ว่า ไม่ได้ Capture นะครับ เพราะว่าผมจะ Capture ทิ้งไว้ที่ตัว ที่มันบอกอุณหภูมิ พอเปิด Adobe ขึ้นมาตัว Premiere Pro ขึ้นมาปุ๊บ อุณหภูมิก็เด้งขึ้นมาที่ 60 องศา เพราะฉะนั้นเราจะมาลอง render กันดู ตอนนี้ <laughs> พอเริ่ม render ปุ๊บ อุณหภูมิก็พุ่งขึ้นมาเลย ของ CPU นี่อยู่ที่ 88 ของ GPU อยู่ที่ 56 องศานะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ ตอนนี้ พัดลมมันจะ พุ่งขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามันเริ่มร้อน ตอนนี้ก็ render มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ที่ CPU อย่างที่เห็นคืออยู่ที่ประมาณ 80 GPU อยู่ที่ 63 อยู่นิ่งๆประมาณนี้มาสักพักละ ประมาณ 80 81 เมื่อกี้มีขึ้นไป 86 แล้วมันก็ลงมา 80 ยาวๆเลย เพราะฉะนั้นแปลว่าตอนที่เรา render เนี่ย อุณหภูมิมันน่าเฉลี่ยโดยที่ ไม่น่าจะเกินไปมากกว่า 82 83 ละ ตอนนี้คือปิดพัดลมปิดแอร์ปิดทุกอย่าง ตอนนี้จะลองลดอุณหภูมิโดยใช้ไอ้ตัวนี้ ขาตั้ง โน้ตบุ๊ก ทำไงวะเนี่ย อันนี้ซื้อมา100 กว่าบาท ตั้งแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้ คือให้ตัวเครื่องมันตั้งขึ้น ก็ เป็นการเทสว่า ถ้า notebook มันถูกยกลอยขึ้นเนี่ย มันจะช่วยลดอุณหภูมิได้ไหมสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ยังนิ่งๆอยู่ มันอยู่ที่ 81 กับ 63 เหมือนเดิม ผมก็ยกมาอย่างนี้เลย ระหว่างที่ render นี่แหละ จะได้เห็นไปเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหม แล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่ง มันเริ่มลดลงแล้วนะ คือ แค่มันระบายอากาศด้านหลังดีขึ้น อุณหภูมิตอนนี้เหลือ 79 แล้ว จากเมื่อกี้ไม่มีต่ำกว่า 80 เลยนะ อันนี้ลงมา 79 แล้ว แล้วก็ของ GPU อยู่ที่ 61 อันนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ 78 ละ เดี๋ยวปล่อยไปยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า อีกสัก 5 นาที 10 นาทีนี้มันจะลดไปสักเท่าไหร่
A few minutes later.
ตอนนี้ปล่อยทิ้งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ อุณหภูมิของ CPU เนี่ยลดมาได้ประมาณ 5 องศา รวมถึง GPU ด้วยก็ลดมาประมาณ 5 องศา คือ CPU เนี่ยจากที่ผมบอก 80 81 ตอนนี้มันเหลือที่ 75 มีนานๆทีจะเด้งไปที่ 76 นะครับ ส่วน GPU เมื่อกี้ 62 63 ผมนึกว่า GPU มันจะไม่ลดนะ เพราะว่ามันไม่ได้ร้อนมาก มันก็ยังลดมาอยู่ที่ประมาณ 58 องศา ก็ถือว่าไอ้แท่นเนี้ยช่วยลดอุณหภูมิได้ประมาณเฉลี่ยแล้ว 5 องศา ถือว่าโอเคเลย แต่ตอนนี้ผมอยู่ในห้องที่มันไม่มีแอร์ ไม่มีพัดลม ไม่มีอะไรเลย คือปิดหมด เดี๋ยวผมจะลอง เอาแท่นนี้ออก แล้วใช้พัดลมเจาะดูว่ามัน ลดอุณหภูมิได้สักเท่าไหร่สำหรับการเอาพัดลมเป่านะ พัดลมแบบไซส์นี้เลย เดี๋ยวเป็นพัดลม 14 นิ้วธรรมดาเนี่ยแหละ ระยะห่างประมาณ 50-60 เซนประมาณนี้มาถึงตัวเครื่อง เดี๋ยวจะลองเป่าดูโดยเอาแท่นออก ก็หลังจากที่ผมเอาคอมลงมาจากแท่นเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็ปล่อยไว้แป๊บหนึ่ง ตอนนี้อุณหภูมิก็เริ่มเด้งกลับมา แต่ว่ายังไม่ถึงที่จุดเดิม อุณหภูมิ CPU อยู่ที่ 78 แล้วก็ GPU นี่กลับมาที่ใกล้เคียงกับจุดเดิมหน่อย คืออยู่ที่ 61 62 เมื่อกี้นี้ นี่จะเปิดพัดลมเบอร์ 1 พอ เปิดละ ตอนนี้มันขึ้นมา 79 ละ ลงมา 78 ละ
A few minutes later.
ตอนนี้ผมก็ปล่อยทิ้งมาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ 5-6 นาที อุณหภูมิ ก็ยังทรงๆอยู่ที่ประมาณ 78 77 สำหรับ CPU แล้วก็ GPU อยู่ที่ 60 61 ซึ่ง แปลกมาก ผมคิดว่าพัดลมมันจะระบายได้ดีกว่านะ แต่กลายเป็นว่าตัวนี้ระบายได้ดีกว่า เพราะมันยกเครื่องขึ้น พอพัดลมมันเป่าโดยที่เครื่องมันไม่ได้ยกขึ้นใช่ไหม ความร้อนมันก็ไม่ได้ระบายเต็มที่ อันนี้คือพัดลมเบอร์1นะ ผมก็เลยจะลอง test ที่พัดลมเบอร์3ดูแบบเปิดแรงๆสำหรับพัดลม 14 นิ้ว ดูว่ามันจะดีกว่าเดิมไหมตอนนี้ลงมา 77 แล้วก็เด้งกลับไป 78 เนี่ยอยู่แค่เนี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูว่าเบอร์3มันจะ ได้ผลดีกว่านี้ไหม นี่ขนาดเปิดเบอร์3ไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณเมื่อกี้ 7 นาทีเกือบ 8 นาที ผมเห็นอุณหภูมิมันแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็เลยพอแล้วไม่รอแล้ว เพราะมันลงมาแค่ 77 เอง เพราะพัดลมนี่ มันช่วยพัดไปแต่มันไม่ได้ช่วยระบายนะ ก็คงไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับการที่เปิดพัดลมจ่ออย่างเดียว เพราะนั้นตอนนี้ก็รู้แล้วว่าการระบายออกจากตัวเครื่องเนี่ยสำคัญกว่าลมที่พัดเข้ามาอีกนะ เพราะฉะนั้นขั้นสุดท้ายเราจะ test ด้วยตัวนี้กับพัดลมพร้อมกันเลย นี่แค่เมื่อกี้ยกขึ้นมานี่มันเหลือ 76 เลยนะ เดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้อีกสักพักหนึ่งดูว่า มันจะลงต่ำกว่า 75 ที่ทำได้รอบแรกไหมนะครับ โอเค รอบนี้ผมทิ้งไว้นานมากเลย ประมาณ 10 นาทีกว่า ก็ อุณหภูมิอยู่ที่ 73 กับ 56 73 คือ CPU นะ ก็แปลว่า CPU ก็ลดลงมาได้อีกประมาณ 2 องศา ถ้าเทียบแล้วก็ประมาณกับเหมือนกับที่ใช้พัดลมอย่างเดียวอะแล้ว 80 ลดเหลือ 78 ก็เป็น 2 องศาใช่ไหม แล้วก็ พอใช้ไอ้แท่นนี่ลดมา 5 องศา รวมแล้วเหมือนเอา 2 อันมารวมกันอะลดมา 7 องศา ส่วนของ GPU อยู่ที่ 56 ตอนแรกมันเท่าไหร่วะจำไม่ได้อะ เดี๋ยวขึ้นเป็นตัวเลขบอกไว้แล้วกัน ก็มันคงไม่เย็นไปกว่านี้ละหรือว่าต้องลองเบอร์ 3 เดี๋ยวลองเบอร์ 3 อีกแป๊บนึงแล้วกัน ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 5 นาทีแล้วครับสำหรับเปิดพัดลมเบอร์ 3 เมื่อกี้นี้ อุณหภูมิไม่ลดลงเลย แปลว่า ความแรงของลม ถ้าแบบมันไม่ได้จ่อมากพออะไรเงี้ย มันก็คงไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรมากมายละ แม้ว่าจะเปิดเบอร์ 1 หรือเบอร์ 3 หรืออาจจะต้องเป็นพัดลมที่ไซส์ใหญ่กว่านี้นะ ก็ ขอสรุปคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่าไอ้แท่นเนี่ย ไอ้แท่น เดี๋ยวให้ดูเผื่อใครจะหาซื้อแท่นตัวเนี้ย ประมาณ 200 แล้วแต่ว่าใครจะหาได้พับแล้วเหลือแค่นี้เอง สามารถ ลดอุณหภูมิของเครื่องได้ โดยเฉพาะรุ่นผมแล้วกัน 5 องศาเลยถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ที่ต้องอ้างอิงว่าเฉพาะของรุ่นผมเพราะว่ารุ่นอื่นมันอาจจะมีรูระบายได้เยอะ พอมีพัดลมมันอาจจะช่วยได้เยอะก็ได้ แต่ว่าก็ทำให้เห็นว่าตัวนี้มันก็ลดได้เยอะเหมือนกัน รุ่นอื่นผมว่ามันก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันแหละ แต่ว่าอุณหภูมิอาจจะมากน้อยแตกต่างกันไปแล้วกัน ผมไม่มีตัว ที่เป็น pad อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนี่ที่เป็น notebook pad ที่วางไว้ใต้เครื่องแล้วมีพัดลมดูดอ่ะ ไม่มีมา test ด้วยสิ ทิ้งไปหมดแล้ว ก็ เลย test ได้แค่นี้ สรุปแล้ว ใคร อยากลดอุณหภูมิก็หาซื้อตัวนี้มาใช้กันดูนะครับ ถือว่าค่อนข้าง work เลย แล้วก็เปิดพัดลมไปด้วยก็ได้ หรือถ้าเป็นแอร์ก็ยิ่งดีเลย แต่ว่าถ้าต้องการประหยัดก็ซื้อแค่นี้พอ พัดลมถ้าเรานั่งเล่นคอมยังไงเราก็ต้องเปิดพัดลมเป่าตัวเองอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้เปิดแอร์ใช่ไหม ก็คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้สำหรับการทดสอบ การระบายความร้อนของโน๊ตบุ๊กด้วยอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริมก็คือไอ้แท่นนี้กับพัดลมนะ ก็เดี๋ยว รอบหน้าจะมาทดสอบอะไรอีก หรือมีอะไรมารีวิว ก็คอยติดตามชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆออกมาอีก ไม่ได้ทำคลิปนานเลย ก็วันนี้ ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับ ไปกันนะครับ สวัสดีครับ